มาเอาละมาเริ่มที่สายแรกเลยไหล่กระแทกนะ กับร่างแยกนะ ซึ่งเป็นสายที่ผมไม่แนะนำสุดๆเลยนะ อย่างมากสุดนะไอสายเนี้ยเอาไว้เล่นเคลียร์ห้องตั้งแต่ด่าน1ด่าน2อะ ตั้งแต่ด่าน3ขึ้นไปคือ skill อย่างเบาเลยอะ คือแบบตีมอนแทบไม่เข้าอะ ข้อดีของ skill ไหล่กระแทกมีแค่อย่างเดียวอะเล่นได้แค่ด่านแรกกับด่าน2นะ <laughs> ที่เหลือคือแบบไปไม่รอดเลยอะ เนี่ยด่านแรกมันจะเคลียร์มอนเร็วตรงนี้อะ ประมาณเนี่ยรอยมันกระจุกกระจุกกันหน่อยนึงอะ เห็นไหม ก็ damage ถือว่าโอเคแถม stun ได้ด้วยนะ แต่ช่วงหลังๆไปคือแบบมันไม่เข้าแล้วไง มันแรงได้เท่าไหนมันก็แรงได้เท่านั้นอะ <laughs> ดูนะผมอัพมังกรเหินฟ้าที่แบบว่าร่างเงามันจะใช้ไหลกระแทกด้วยนะ แล้วดูนะมัน bug นะไอ้ตรงเนี้ย ต่อให้ใช้พรวิญญาณตรงนี้มันก็ยัง bug อยู่ดีอะ เพราะว่าปกติมันควรจะทำ damage เป็น2ต่อใช่ไหมแต่มันทำแค่อย่างเดียวเห็นไหม คุณเห็นร่างเงามันกระแทกด้วยใช่ไหมแต่จริงๆมันไม่มี damage นะ ให้ดูเลย เห็นปะมันมีแค่อย่างเดียวเองอะแค่ร่างเดียวเองอะดูดิ ดูนะเนี่ย แค่ร่างเดียวอะที่ทำ damage อะ อะไรร่างเงานั่นคือแบบมีไว้ประดับอะ ผมเคยลองมาแล้วนะ เคยลองแบบใช้ร่างเงาไป10ร่างมันก็ยังเหมือนเดิมอะ มันเหมือนจะเป็น bug มั้ง เนี่ยดูดิได้แค่1อะ มันไม่ซ้อนเป็น2อะเนี่ยได้แค่1รออีกทีนึงนะ เนี่ย เนี่ยได้2ด้วยไหม ใช่ป่าวะได้1ป่าวะ เอาเป็นว่าอย่าไปเล่นเลยฮะ เล่นได้อย่างมากเสือแค่ด่านแรกกับด่าน2อะมันเคลียร์ห้องเร็วดิ ส่วน skill ร่างเงานี่ก็ถามว่าดีไหมก็แนะนำเอาไปฟาร์มในโหมด Epic นะเซตนี้นะ เดี๋ยวผมขึ้นจอให้ ต้นเกมค่อนข้างที่จะลำบากเลยถ้าเอามาเล่นในโหมดภาพลวงตาเซตเนี้ย <laughs> มันเอาไว้เน้นเล่นประมาณโหมด Epic ก็พอนะ อันนี้ขนาดผมใส่ของแบบสุดแล้วนะดูนะตีอย่างมากสุดก็ประมาณ30กว่าๆ20 ถึง 30กว่านี่แหละ ซึ่งไม่ได้รุนแรงอะไรเลยนะฮะ เซตนี้ผมจัดมาให้เล่นในโหมดภาพลวงตานะหมัดสายฟ้าเนี่ย ผมขึ้นภาพบนจอให้แล้วกันนะก็จะเล่นเป็นส่วนของขวานะซึ่ง มันจะลด cooldown skill แต่เราไม่ค่อยได้ใช้หรอก cooldown skill อะเพราะเราเล่นเน้นต่อยอย่างเดียวเลย แล้วก็อันนี้เซตสายนี้มันเป็นสายเลือดน้อยนะแต่มีข้อดีตรงที่ว่ามันเป็นอมตะนะ อมตะจาก skill ของพรวิญญาณนี่แหละ ร่างแยกนะ แล้วไหน item มงกุฎหนามไหมใช่มงกุฎหนามอะมงกุฎอะไรสักอย่างเนี่ย ที่ต้านความเสียหายได้เป็นช่วงเป็นช่วงนะ อันนี้ของยังไม่ครบนะแต่ก็เยอะอยู่นะของใกล้ครบแล้วดูดิ ดูมันตีดิคุณผู้ชมทีละ60เลยอะ51ประมาณ51ถึง60ใช่ไหม เนี่ย ดูดิ โอ้โห เฮ้โกงไม่โกงอ่ะ พยายามอย่าเหยียบโดนกับดักนะ มันตายได้นะไม่ใช่โดนสะกิดนิดเดียวก็ตายได้นะแต่มันเหมือนเป็นอมตะป่ะคุณผู้ชมดูแล้ว มันเหมือนเป็นอมตะเลยใช่ป่ะ เนี่ย คือเลือดผมเหลือนิดเดียวคือโดนตีทีเดียวคือตายแน่นอนอ่ะแต่มันไม่ตายอ่ะ เพราะว่ามันเป็นผลมาจากพรวิญญาณนะ ด้วยดิอันนี้ขนาดผมเหยียบกับดักแล้วนะ ว่ะมันแบบเฮ้ยมันโกงว่ะเซตเนี้ย ไอเซตนี้ผมจัดมั่วๆนะฮะไม่ได้มีการเตรียมการอะไรนะคือแบบเห็นของอะไรน่าจับจองมาใส่ก็ใส่ไปเลยนะ กลายเป็นว่ามันโหดซะงั้น ดูดิ โอ้โหโอ้โหมันดูมันเคลียร์ห้องดิ อันนี้คือด่านที่ยากที่สุดในเกมแล้วนะเนี่ยด่านเนี้ยถ้าเจอแบบเป็นด่านแรกๆนี่คือโคตรยากเลยนะ ถ้า damage ไม่ถึงนี่คือแบบมอนแม่งตีเราโคตรแรงอ่ะ ดูดิอันนี้คือผมใส่หมาไปด้วยนะ อันนี้คือสุดของสุดแล้วนะของอ่ะดูดิโอ้โห ทีละ100 กว่าคุณผู้ชมคิดว่าไงวะ ตีทีละ100อ่ะ ดูดิโอ้โห แล้วมันมีเลือดหลอดเลือดประมาณ200กว่าหลอดใช่ไหมแป๊บเดียวละลายแหละ เซตนี้ผมจัดมาให้เป็นแบบสายแบบปลอดภัยปลอดภัยนะเพราะบางคนเขา อาจจะไม่เซียนกับสายที่ว่าโดนตีทีเดียวตายนะฮะ ก็เซตนี้เป็นสายปลอดภัยเลยฮะ แถมแนะนำเลยฮะสำหรับหมัดมังกรเพลิงสายนี้นะ ต้องเอา item ลด cooldown มาให้ได้เยอะที่สุดนะ ไม่งั้นก็อย่างที่เห็นนะ ดู cooldown skill เนี่ย อันนี้คือใส่เซตลด cooldown นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ คือต้นเกมค่อนข้างที่จะลำบากตรงนี้ว่าถ้าเราเก็บพรวิญญาณแล้วมันไม่ได้พวงหลีดเพลิงนี่คือแบบ โคตรลำบากเลยนะ นี่คือสุดๆแล้วนะผมวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ค่อยต่อ skill เอา ให้มันติด debuff เลย cooldown มาอีกรอบหนึ่งมาอีกรอบนะใช้ได้อีกรอบอะ เรื่อยๆ แล้วแรกๆเล่นนี้ไปก่อนนะยังเข้าไปต่อยไม่ได้เลยนะ มันยังไม่แรงนะ รอบนี้ดูเหมือนจะได้แล้วพวงหลีดเพลิง ซึ่งเป็นอะไรที่โกงมากเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย อุ้มแล้วก็ปล่อยเป็นหมัดมังเพลิงเนี่ยด้วยดิ มันซ้อนทับกับร่างเงานะฮะไอ้หมัดมังกรเพลิงเนี่ย ถ้าถามว่าแรงไหมก็ผมว่ามันอาจจะแรงกว่าหมัดสายฟ้าเลยก็ได้นะ ถ้าผมเอาเซตหมัดสายฟ้ามาเล่นนะ ซึ่งผู้ชมก็ลองเอาเซตหมัดสายฟ้ามาลองเล่นกับเซตนี้ได้เหมือนกัน แต่เซตนี้ที่ผมจัดให้คือมันเป็นสาย safe อะเข้าใจสาย safe ป่ะแบบไม่อยากเล่นแบบเลือดเหลือปิ่มหลอดแบบโดนสกิดนิดเดียวตายอย่างเงี้ยนะ มันเล่นยากไปหน่อยนะ แต่มันฆ่ามอนเร็วมากเลยดิ โอ้ เห็น damage มันน้อยๆประมาณ60นี่แต่มันซ้อนกันเรื่อยๆนะฮะ เอ๊ะทำไมห้องนี้มีแต่พระเนี่ย ที่ให้ความรู้สึกเหมือนผมได้รับบาปมาเลยว่ะ เหมือนผมกำลังทำบาปอะเลย <laughs> โอ้ฆ่าพระตายเป็นเบือเลยเนี่ย จริงเหมือนทำบาปเลยอะ มันมีแต่มอนแบบนี้มะ ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันเบาไปก็ลองเอาไอเทมเซตของหมัดสายฟ้ามาเล่นดูได้นะ แต่นี่ก็ถือว่าแรงแล้วนะ คือเอาตรงๆนะ อันนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ไอเทม damage มันก็แรงของมันอยู่แล้วนะ มันซ้อนทับกันเรื่อยๆฮะ ถ้ามอนยิ่งยืนนิ่งนี่คือแบบเดี๋ยวมันซ้อนแบบปุ๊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 บ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ โอ้โห คลิปนี้ใช้เวลาทำนานมาก มันทำนานกับการตัดภาพมาแปะนี่แหละ